สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะมาเบิ่งการเตรียมงานครับล่าสุดวันที่ 9 นะครับ นี่ นะครับ ป้ายครับ สวยงามครับพี่น้อง สวยจริงๆ ยินดีต้อนรับ พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับทุกคนทุกคณะบ้านฮักทุกหลังด้วยความยินดียิ่งนะครับ อ่ะนี่คือเต็นท์ครับพี่น้องเต็นท์นี่คือเต็นท์ที่ อาจารย์ได้สั่งทำมาใหม่นะครับ และ ได้ เป็นการ ใส่ชื่อนะครับสำหรับคนที่สร้างถวาย ก็จะมีพ่อเอกมีแม่หน่อย มีน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่บ้านฮัก น้องอุ๋งอิ๋ง ทุกหลังนะครับพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนทุกคณะนะครับ ที่ได้ร่วม บุญกฐินที่ผ่านมาและก็ได้ร่วมมอบมาลัยน้ำใจ ให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ และก็น้องครอบครัวของน้องก็ได้มาทำบุญที่วัด ทางพระอาจารย์บุญหนุนนะครับ ก็ได้ นำ เงินส่วนนั้นนะครับ พัฒนา ทำนุบำรุง พระพุทธศาสนานะครับ พัฒนาวัดนะครับนี่ตามที่พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นกันนี่แหละครับ นี่คือการจัดเตรียมงานครับนี่ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับ พี่น้อง นี่ผูกพระ ครับ ทุกคนครับร่วมมือกันนะครับ ส่วนบ่าวโทนก็สิไปส่ง เสื้อส่งของนะครับส่งบัตร ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ รับกันต่อนะครับ ส่วนเรื่องการส่งบัตรและก็ส่งเสื้อนะครับ พี่น้องถ้ายังบ่ฮอดบ่ถึง ภายในวันที่ 10 ครับ ฟังดีๆนะครับ พี่น้อง ภายในวันที่ 10 ถ้าจนวันที่ 10 จนค่ำจนมืดแล้ว ยังบ่เห็นของไปส่งเช้าวันที่ 11 ให้ทักมาหาพ่อเอก หรือว่าทักมาหาบ่าวโทนครับบ่าวโทนจะตรวจสอบให้นะครับ พี่น้อง เพราะว่าการจะส่ง เกือบทั้งหมดที่เป็นบัตรแข็งนะครับ จะ จัดส่งไปแล้ว 99%ครับพี่น้อง ส่วนที่เหลืออยู่บ่ถึง 10 คนนี่คือ เสื้อเราหมดนะครับ เรารอเสื้อครับ แล้วเราจะทำการจัดส่งให้หลังวันงานนะครับ พี่น้อง ส่วนที่จัดส่งไปแล้วคือ 99% นี่คือจะถึงภายในวันที่ 10 นะครับพี่น้อง ถ้าวันที่ 10 ยังไม่ถึงทักมาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทำการตรวจสอบให้นะครับ มีตกหล่นอีหยังหม่องใดจังใดนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะครับพี่น้องก็ได้ก้อนไฟไล่นกมาฝากญาปานีนะครับ เพื่อที่จะมาติดบนหลังคาศาลานี่ครับ รอบๆนะครับ เพราะว่าทำความสะอาดไว้นกมาจับกะขี้ใส่คือเก่านะครับ พี่น้องก็ทำความสะอาดอยู่เมิดมื้อบ่เซาบ่แล้ว ก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ ที่พี่จอนนี่มือปราบเพิ่นโฆษณาในเฟซนั่นแหละครับพี่น้องบ่าวโทนก็เลยสั่งมาเพื่อที่จะมาลองใช้ดูนะครับ กะถ้าได้ผลจังใดกะเดี๋ยวบางที่ก็อาจจะสั่งไปใส่อยู่จุดชมวิวบ้านน้องอิงนำบ่าวโทนเพิ่งเคยสั่งครับ FC แนะนำให้สั่งด้นแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งเคยสั่งนะครับพี่น้อง เห็นมาเมื่อวานมาเห็นเพิ่นทำความสะอาดแล้วมันบ่แล้วน่ะนะนกมันมาจับอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยเพิ่นก็ว่าลองสั่งให้แน่มีบ่พุ่นน่ะนะก็เลยสั่งมาสั่งมื้อวานนี่ครับมื้อนี้เขามาส่งแล้วเนี่ยทางนั้นก็ทำการติดตั้งป้ายครับ นี่มื้อวานพระอาจารย์กับคณะกรรมการวัดผู้นำชุมชนร่วมกันไปติดป้ายตามเส้นทางต่างๆนะครับ พี่น้องแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปติดทางใดแน่นะครับ น่าจะเป็นทางพุ่นละเส้นหลัก เส้นใหญ่บ้านโพนค้อแล้วก็เส้นย่อยเข้ามาคือบ้านเรายอด เส้นย่อยเข้าไปพุ่นทางบ้านลิงไอน่าจะเป็นเส้นพวกนี้แหละครับทางพายุพวกนี้นะแต่ถ้าแม่นไปเห็นหม่องใดเดี๋ยวบ่าวโทนสิถ่ายคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ เป็นการจัดงานถือว่างานของวัดบ้านหนองคูทุกงาน ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ พี่น้องเพราะว่าทางลูกศิษย์ของพระอาจารย์บุญหนุนกะหลายนะครับ มีอยู่ทั่วประเทศคือกันครับ และกะแฟนคลับ FC น้องอิงกะมีอยู่ทั่วประเทศเนาะครับพี่น้องในเมื่องานนี้เป็นงานของพระอาจารย์บุญหนุน เป็นงานของครอบครัวน้องอิงกะมีพ่อพ่อแม่ FC รวมถึงลูกศิษย์ของพระอาจารย์มาให้การซอยเหลือสนับสนุนและก็ร่วมบุญกันหลายนะครับ พี่น้องวันที่ 12 มกราคม 13 มกราคมรอติดตามครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยครับนี่ตอนนี้ก็กำลังทยอยทำความสะอาดทางวัดครับ ทางวัดก็มีทางผู้นำชุมชนทางกรรมการวัดนี่มื้อเช้าเพิ่นก็ไปกางเต็นท์อยู่บ้าน <laughs> แล้วก็มาต่ออยู่วัด <laughs> ส่วนทีมงานหลังบ้านก็จัดการทางบ้านครับพี่น้องบ่าวโทนก็สิไปส่งเสือส่งผ้าให้มันเรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้ายามคืนสิมีการเปิดไฟระบบไฟนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาจั่งใดบ่าวโทนสิมาถ่ายคลิปช่วงกลางคืนให้เบิ่งอีก นี่ครับพี่น้อง เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งอย่างดีเห็นบ่ <laughs> โอ้ย มักป้ายนี่ไหมครับ
เอากูไปโซ่นำ
โอ้ย ป้ายงามแฮงมึงเนี่ย
นี่กรรมการเพิ่นว่า
นี่
หัวหน้า
มื้อเช้าก็ไปกางเต็นท์อยู่บ้านคือกันครับ
หัวหน้าเพิ่นว่า
<laughs> หัวหน้าเพิ่น สวยงามครับ เขาเป็นวัดที่ร่มรื่นครับพี่น้อง วัดที่ต้นไม้บ่ได้เอาออกเลยเด้ครับ คือเฮาก่อสร้างในบริเวณที่มันเป็นที่ว่างที่โล่ง แล้วก็หม่องใดที่เป็นซอกเป็นซอย เฮาก็สินำต้นไม้ต้นน้อยต้นไม้มาปลูกนะครับ แต่ว่าพวกนี้คือต้นไม้เก่า นี่คือต้นบักม่วง บักม่วงน้อยเด้ครับ ต้นบักม่วงน้อยนั่นนะ บักม่วงที่หน้าหนาวลมฝน ลมฝนตกลมๆ จังซี่ มันสิหล่นหาแล่นเก็บใต้ต้นนะครับ ไปยัดเข้ากินนะ สมัยแต่กี้ผู้ใดเคยกินนะครับ ต้นบักม่วงน้อยนะครับ แฟนคลับ FC ผู้ใดมีเวลา ผู้ใดสามารถหยุดงานลางานได้ หรือว่าอยู่ใกล้ๆ นะครับ มาร่วมงานกันครับ วันที่ 11 12 13 นี่ครับพี่น้อง มีหลายอย่างให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ร่วมบุญ ร่วมลุ้นรางวัล และก็ร่วมสนุกสนานไปกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ ครับ และก็มีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้กราบไหว้บูชา หรือว่าขอพรอีกหลายจุดนะครับ ที่ทางพระอาจารย์บุญหนุนได้จัดสร้างขึ้น แล้วก็เบิกเนตรเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ